สวัสดีครับ เมื่อเช้าผมเกือบต้องสูญเสีย แม่พันธุ์ไปนะครับ ไม่รู้ว่าขาไปติดได้ยังไงนะห้อยต่องแต่งเลย เปิดกล้องมาเจอเลยรีบโทรบอก พี่เขาให้เข้ามาดูให้นะฮะ ก็ยังโชคดีหน่อยนะ ไม่เป็นไร อ้อ กกไข่แล้วด้วย เนี่ยที่สำคัญเป็นแม่พันธุ์ที่ไข่ ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เข้ามากกไข่แล้ว ก็โชคดีหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เกือบไปแล้ว ผมก็เลยมานั่งเปิดกล้อง ไล่ย้อนดูนะครับ เขากระโดดขึ้นมาติดตั้งแต่ตีสองอ่ะ แล้วผมเปิดกล้องมาเจอตอนสองโมงเช้าอ่ะ คิดดูว่านานขนาดไหนอ่ะ นานมากเลยนะฮะ ก็ผมก็ลุ้นอยู่ โอ้ จะเป็นไรไหมเนาะ แต่ว่าพอพี่เขาปลดลงแล้วก็ผมถามอาการพี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ มีเจ็บขานิดหน่อย ก็ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ นี่ผมก็เลยเข้ามาดู แล้วเขาก็ลงไปกกไข่เลยก็โอเค ถือว่าโชคดีไป <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาดูไข่เป็ดสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วบ้าง อ้าว น่าจะกกแล้วนะเนี่ย น่าจะกกแล้วนะครับ ใช่แล้วเนี่ย พูนไว้น่าจะกกแล้วแหละ ก็ห่วงนี้กกแล้ว ห่วงนู้นกกแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออีกสองห่วงนี้ที่ยังไม่กก มีกี่ฟองเนี่ย มีสี่อยู่นะครับ ส่วนอันนี้ทำไมเหมือนเห็นฟองเดียวสองสามโอ้เขากกไว้เยอะอยู่นะเนี่ย สองสี่หกหกหกฟองนะครับ กกไว้หกฟอง โอเค อันนี้เหมือนเมื่อสองวันที่แล้วผมนับได้สิบห้านะครับ ห่วงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เกินเกินสิบห้าน่าจะเกิน เพราะว่าน่าจะช่วยกันไข่ตอนแรก ก็โอเคนะฮะ คอยต้อนรับสมาชิกใหม่อีกกี่วันเนี่ย น่าจะยี่สิบวันเหมือนไก่ไหมอืม ต้องเปลี่ยนน้ำแล้ว เปิดไว้ให้เขาออกมาเล่นน้ำหากิน อ่า พวกสาหร่าย พวกตะไคร่ พวกหอย พวกอะไรข้างนอกนะครับ เพราะว่าจากที่ขังไว้หลายๆวันเพื่อให้เขาจำ อ่า คอกของตัวเองให้ได้นะ เพราะว่าเราทำคอกใหม่เนาะ คราวนี้เขาก็จำได้แล้ว พอเปิดออกมาก็เขาก็กลับเองแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการกินอาหารที่เราให้อ่ะ น้อยลงนะครับ น้อยลงเป็นพิเศษเลยน้อยมากๆเลยนะ พี่เขาบอก ไม่ไม่รอกินอาหารแล้ว คือเขาออกมาหากินเสร็จเขาก็เดินกลับเลย ไม่ค่อยรอกินอาหารของเราแล้ว ก็ลดต้นทุนไปได้พอสมควรนะครับ เป็นการเลี้ยงที่อิงธรรมชาติได้ชัดเจน ไม่เปลืองอาหารมาก นู่นเห็นไหมเป็นลอยน้ำกินหาอะไรกินเองอยู่แถวนู่น หลังจากลอกคลองก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ผมว่าดูแลง่ายขึ้น ดูแลหมายถึงว่า <laughs> ดูแลพวกสัตว์อื่นที่จะมารบกวนน่ะ ตัวเงินตัวทองหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่รกแล้วมันก็จะสอดส่องดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งห่างไปหลายวันแล้วนะครับ น่าจะสี่วันห้าวันได้แล้วมั้ง น่าจะนะฮะ แดดร้อนแล้วทีนี้ ร้อนแล้วไม่ใช่ร้อนธรรมดานะครับ ร้อนมากด้วยตอนนี้ ก็น่าจะใกล้หมดฝนแล้วเนาะ ผมคิดว่านะ ที่บ้านผมแถวนี้แถวฟาร์มน่าจะเริ่มใกล้หมดฝนแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มผสมไก่กันแล้วนะครับ เริ่มจับเข้าคู่กันแล้ว มาอยู่นี่กัน ผมก็เดินสำรวจเรื่อยๆนะครับเราก็ยังไม่ไว้วางใจเนาะ ว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาก่อกวนไหม เพราะว่าตัวใหญ่ๆที่เราเคยเห็นก็หายไปนะ เราไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่ถ้าในความรู้สึกผมอะถ้าเขาเคยเข้ามาก่อกวนเข้ามาหาอะไรกินในนี้เขาก็น่าจะเข้ามานะ แม่ไก่ต๊อดเต็มเลย ร้อนแฮะ อ๋อแล้วก็ พี่ต้อเอาแม่ แม่ไก่มา ให้เพิ่มไว้นะครับสองตัว ก็เป็น สายของบ้านพี่ต้อเองหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นสายที่นำเข้ามาจาก นครปฐมนะครับฟาร์มที่ทำส่งออกนอกเนาะ ฟาร์มดังฟาร์มหนึ่งนี่แหละ แต่ก็ เราไม่รู้ว่าจะผสมแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยๆลองดู เราก็ค่อยสลับกันเนาะกับของเราที่มีอยู่นะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง มืดแฮะ ย้อนแสงหรือเปล่า ด้านหน้าก็ตัดใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะลงไปตัดข้างหลังกันต่อ คิดว่าพอหมดฝนแล้วหญ้าคงจะยาวช้าขึ้นนะฮะ น่าจะมีเวลาได้ทำอย่างอื่นกันบ้าง หน้าฝนนี้ตัดเสร็จปุ๊บ ตัดด้านหน้าเสร็จไปตัดด้านหลัง กลับมาด้านหน้าก็ยาวแล้ว <laughs> หน้าฝนหญ้ายาวเร็ว นี่นะฮะ ผมไม่ทราบว่าเป็นแมวใครนะครับ มาออกลูกอยู่ในฟาร์มผมเนี่ย เขามาออกลูกอยู่ในห้องช่างนะ ห้องนู้นนะครับ ตอนนี้ลูกแมวก็ยังเล็กอยู่เลยนะ ยังยังไม่ลืมตาเลย เนี่ยแล้วเขาเชื่องด้วยนะ ผมคิดว่าไม่น่าใช่แมวของในหมู่บ้านหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ไม่มั่นใจนะครับ เพราะหมู่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ มันก็ต้องข้ามคลองข้ามอะไรมาอีกอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแมวของชาวบ้านในหมู่บ้านทำไมเขาถึงหนีมาออกลูกที่นี่ ผมกลัวว่าน้องเขาจะโดนนำมาปล่อยนะครับ เอาเอาแมวมาปล่อยตอนท้องอ่ะ เขาก็เลยมาออกลูกอยู่ในฟาร์มเนี่ย ไอเราก็ไม่สะดวกที่จะดูแลด้วย คือว่าเราไม่อยากให้ให้มีแมวจรอ่ะเนาะ แมวปล่อยอ่ะเนาะ มันจะมีผลกับสัตว์เลี้ยงเราอ่ะ ไม่ว่าจะนกจะอะไรเนาะ มันเนี่ยเขาก็เชื่องด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็คงรอลูกเขาโตก่อนนะครับ อาจจะหาบ้านให้เขานะ เพราะว่าเราไม่สะดวกเลี้ยง เดี๋ยวลูกโตอีกก็จะกลายเป็นสามตัวทีนี้ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว เชื่องนะครับ เป็นแมวเลี้ยงนี่แหละ แต่ว่าทำไมถึงมาอยู่ในฟาร์มได้ แถวนี้ก็ไม่มีบ้านคนเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ ก็เป็นทุ่งนาที่โล่งนะครับ กลัวแต่ว่าจะโดนนำมาปล่อยนี่สิ อาจจะมีปัญหาเรื่องเลี้ยงดูไม่ได้เนาะ แล้วเขาท้องมาด้วยก็เลยเอามาปล่อยหรือเปล่า